สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูรถกระบะสุดคุ้มที่ราคาไม่ถึง สองแสน แต่ได้ปีใหม่แถมสภาพยังสวยพร้อมใช้งานเลยครับ คันนี้คือ Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม เรามาไล่ดูสเปคกันก่อนนะครับ รถคันนี้เป็น Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์และเกียร์ทำงานปกติ ขับขี่ได้สบายๆ ไม่มีอาการผิดปกติ ไมล์วิ่งไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถกระบะที่ออกมาทำงานหนัก แอร์เย็น เพลงเพราะ ฟังสบายเวลาเดินทางไกล ภายในตกแต่งแบบ วี ไอ พี ดูหรูหรา นั่งแล้วรู้สึกสบาย ส่วนภายนอกบอกเลยว่าสีสันยังสวยงาม ดูดีไม่หมองแน่นอนครับ เอกสารครบพร้อมโอนทันที ใครที่กำลังมองหารถใช้งาน หรือซื้อไว้เป็นรถครอบครัวได้เลย ราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น อยู่ที่แกลง จังหวัดระยอง สนใจโทรได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ครับ ทีนี้มาดูกันที่ข้อดีของคันนี้กันบ้างครับ ข้อแรกเลยคือราคา บอกเลยว่าถูกมากๆ เพราะรถปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนใหญ่จะราคาไปแตะ สองแสน ขึ้น แต่คันนี้ได้ไปแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น ข้อ สอง ความทนทานของโคโลราโด ตัวถังและแชสซีแข็งแรง ขับมั่นใจในทุกสภาพถนน ข้อ สาม ไมล์แค่แสนสามกว่าๆ ถือว่ายังเหลืออายุการใช้งานอีกยาวนานครับ และข้อสุดท้ายคือ ภายในตกแต่งสวย พร้อมเอกสารครบโอนได้เลย ไม่ต้องมานั่งกังวลเอกสารหายหรือขาด แต่แน่นอนครับ รถทุกคันก็มีข้อสังเกต อย่างแรกเลยคือ Chevrolet ในไทยตอนนี้ ศูนย์บริการอาจจะหายากกว่า Toyota หรือ Isuzu แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะอู่ทั่วไปยังซ่อมได้ไม่มีปัญหา อย่างที่ สอง ราคาขายต่ออาจไม่ได้สูงมากเหมือนค่ายดังๆ แต่ถ้ามองในมุมผู้ใช้งานจริง ถือว่าราคาที่ซื้อเข้ามาคุ้มสุดๆ แล้วครับ คำถามคือ คุ้มไหม สำหรับผมบอกเลยว่าคุ้มครับ ได้รถปีใหม่ ภายใน วี ไอ พี ภายนอกสวย เครื่องเกียร์ปกติพร้อมใช้งานทันทีในราคาไม่ถึง สองแสน แบบนี้ บอกเลยว่าหายากมากครับ และก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากฝากอะไรเล็กน้อยครับ ทุกวันนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราทำได้คือ วางแผนการใช้เงินให้รอบคอบ เลือกสิ่งที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับตัวเองที่สุด รถคันนี้ก็เช่นกันครับ ไม่ต้องหรูหราเกินไป ขอแค่ตอบโจทย์ชีวิตเราได้ นั่นแหละคือความคุ้มค่าที่แท้จริง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวรถคันต่อไป สวัสดีครับ